อ๋อ
ดีครับทุกวันนี้ใช้ชีวิตอย่างทุกวันให้มีความสุขพอครับ
อันนี้ประมาณหกเดือนเห็นว่าหกเดือนใช่ไหม
แต่เราก็
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
คบกันมา
ครับ
เป็นไงบ้างคะความข้างรักของคุณ
ดีครับ
แต่ดูจากคลิปแล้วมันก็ข้างรักเยอะนะ
อ่า
ดีครับ
อ่ะมันมันไม่ย้อนและเราจะอาจจะไม่เลือกกับคนนี้ก็ได้ไง
ดีครับ
ตอบได้เยอะได้เลย
ดีครับ
เอาเอาคนนี้น่ารักยังไงอะคนนี้น่ารักยังไงพลอยถึงแบบเอ้ยจีบจีบดีกว่า
อ่ะ
ก็ดีอะครับดีก็ณวันนี้มันดีก็ดี
อ่
อ่
ไม่ได้มองถึงอนา
า
า
คตไม่ได้มองถึงอดีตอะไรดีครับ
อ่า
หลังจากเขาเข้าให้สัมภาษณ์ไปคราวก่อนเขาเป็นไงบ้างคะเขาเห็นข่าวแล้วอะ
ในข่าวแล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับผมก็ก็ผู้ชายมันก็ต้องพูดตามความจริงอะเราจะไปแบบว่าไปอ๋อไม่มีครับแบบพูดพูดกันอยู่ก็ปกติครับ
อ่า อืมเขา
ก็คบคนนี้คนเดียวครับ
เขาโอเคใช่ไหมที่แบบต้องมาเป็นข่าวต้องแบบหลายๆคนเปิดวาร์ปรู้จัก
นี่แหละครับผมถึงไม่อยากพูดเยอะฮะว่าเดี๋ยวคนจะไปเข้าไปนี่เยอะอะไรเงี้ยครับดีครับ
แสดงว่าเขาก็มีอยากให้สเปซเขาด้วยเออความเป็นส่วนตัว
ความเป็นส่วนตัว
ผมเองก็ด้วยแหละครับมันก็จะได้แบบก็จะได้ก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไปอะไรเงี้ยครับ
ทุกวันนี้
ไม่ได้ถือเคสอะไรแบบว่าถึงขั้นแบบจะต้องแบบถ้าเปิดตัวแล้วจะเออมี
ปิด
ไม่นะครับคือแบบคือแบบพูดเยอะแล้วอะเรื่องแบบเรื่องแบบความรักอะไรเงี้ยคือมันก็ก็คือปล่อยให้มันเป็นแบบหน้าที่ของแต่ละวันไปทำทุกวันให้มีความสุขก็พอคือแค่เริ่มวันนี้ให้ดีในอนาคตมันก็จะเป็นตัวกำหนดเราเองว่าถ้าวันนี้เราดีอนาคตมันก็ต้องดีเสมอครับ
แล้วแบบนี้มีวางแผนในอนาคตด้วยกันไหมถ้าเรากำหนดแค่แบบวันนี้ให้ดีที่สุด
หรือว่าพลอย
ไม่ได้วางแผนอนาคตครับก็ก็วางก็ใช้ชีวิตทุกวันนี้คือมันมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มอะพี่มันไม่ได้แบบถึงขนาดว่าสามเดือนมันก็ไม่คงไม่ได้แบบว่าอู้จะแต่งงานกันอะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้น
พลอยก็ห่วงความเป็นส่วนตัวด้วยใช่ไหมของเขา
ด้วยครับด้วยครับช่วงนี้รู้สึกว่าแบบใช่ใช่เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราพูดอะไรไปเยอะมันก็ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่ดีกับเขาและกับเราด้วยครับ
ว่าแบบเราก็ไม่อยาก
อืมแสดงว่ามีคนมีคนไปเปิดวาร์ปเขาเยอะเหรอคะหรือว่าไปรบกวนความเป็นส่วนตัวเขา
อืม
ไม่มีหรอกครับพอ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 มันโตขึ้นอ่ะเราเราก็ต้องการความส่วนตัวแหละแล้วเราก็แบบอยู่วงการมาแบบยี่สิบปีอะอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันพอแล้วว่าจะต้องแบบคือผมก็แก่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเงี้ยที่จะมีคนเข้ามาคุยอะไรเงี้ยครับ
แต่เวลาไปไหนมาไหนเราก็เปิดปกติใช่ไหมไม่ได้แบบต้องลบขนาดนั้น
ไปด้วยกันตลอดครับไม่เลยครับไม่ได้ไม่ได้หลบเลยครับ
ใส่แว่นพรางตัว
อืม
ไม่มีเลยครับผมว่าใส่หมวกใส่
ไม่ต้องแล้ว
ปกติ
แว่นของผมเป็นปกติอยู่แล้วใช่
ก็เป็นว่าครั้งนี้ก็เรื่อยๆเนาะหมายความว่าแบบก็แบบดีทุกอย่าง happy อืมตามเป็นมองเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
step ไปเออ
ตึงไหมตึงไหมอันไหนไหนบอกไม่มีเรื่องส่วนตัวบอกเรื่องงานอย่างเดียวทีม
เตอตึงตึง
ไม่ก็อัปเดตนิดนึงไงก็เห็นแบบเอ้ยฟอยมีความรักอะไรแบบนี้
งานบอกมีแต่ ครับ ดีครับก็ติดตามได้ในช่องทาง Instagram นั่นแหละครับ
อ่า
เออเอาก็เดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวลงรูปให้
ก็ลงผมก็ลงปกติอยู่แล้วใช่ใช่ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
บ้างปะปาย
ถามเรื่องถามเรื่องออกกำลังกายแล้วกันค่ะ
ครับ
เออช่วงนี้คือเราแบบ
ดูแลตัวเอง
ฟิตหรือว่าจะเข้า
คือผมเป็นคน active อยู่แล้วนะผมเป็นคนออกกำลังกายมาตลอดอยู่แล้วนะไม่ว่าจะปั่นจักรยานหรือจะวิ่งหรือจะอะไรแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีกระแสคนมาวิ่งกันเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นว่าฟอยมาวิ่งเหรออะไรซึ่งก็อ๋อใช่ใช่ผมก็วิ่งอยู่แล้วแหละใช่แล้วก็ปั่นจักรยานก็คือใช้ชีวิตปกติเลยครับ
เออเออเออ อ๋อ เอออย่างงานงานวิ่งนี่เราไปร่วม
บ่อยไหม
ก็ไปร่วมไปร่วมถ้ามีรายการไปวิ่งอะไรที่จะลงก็ไปครับ
เออจริงๆจริงแต่ตอนนี้มัน
อย่างที่ อย่างที่หลายคนมีเป้าหมายในการวิ่งของพลอยมีบ้างไหม
อืม
เดี๋ยวสิงหาคมนี้ผมแข่งวิ่ง trail ร้อยโลครับ
เออ โอ้
ร้อยโล
ที่ไหนคะที่ไหน
เชียงใหม่ครับ
อันนี้ก็จริงจัง
อ๋อ
ขึ้นเขาอะดิใช่ไหมเรา
ใช่ ใช่ครับใช่
เทลเรา เราวางไว้ cut off
ยังไง
ยังไงดี
อ่าก็เอาแค่จบพอครับ เพราะว่าอันนี้เป็นร้อยโล trail แรกของผมอะไรเงี้ยก็แค่ถ้าวิ่งจบก็พอมันมีเวลาให้
เออ
ยี่สิบแปด ชั่วโมง
อ่า
ยี่สิบแปด ชั่วโมงก็ผมกะว่าแบบ
สิบ
ยี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ย ยี่สิบหกอะไรเงี้ย
ยี่สิบเจ็ดอ๋อก็ไม่
อืม
ยี่สิบเกิน
ถึง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พออะไรเงี้ยครับก็
อ่าอ่า
อย่าเพิ่งไปหลงป่าพอนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเอา safe ครับ เพราะว่ารายการจัดเขา safe อยู่แล้ว เขาจะมี
อ่า
track tracking number หรือว่ามีจุดแบบ cut off มีจุด check point อะไรเงี้ยก็ safe อยู่แล้วครับ
แล้วจริงๆก่อนหน้านี้เคยหนักวิ่งหนักสุดอะกี่กิโลที่ไปลงมา
ตอนนั้น ห้าสิบ กิโลวิ่ง ห้าสิบ กิโลเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
เข้ามา
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีเป้าหมายต่อไปที่อยากจะแบบเออไปร้อยโล trail
เออทำไมถึงอยากลอง
ใช่
trail ล่ะพี่พลอยมันดูแบบ
คือผมรู้สึกว่าผมชอบชอบป่าไม้ชอบชอบภูเขาอะไรอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วถ้าเกิดไปวิ่งถนนเนี่ยบางทีแบบมันต้องวิ่งตลอดเนอะอย่าง trail มันยังมีได้เดินบ้างได้แวะ chill ได้ดูแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
ได้ชมเนาะอืมอืม
แล้วรู้สึกว่าเวลาเราจบมันภูมิใจว่าสองขาเราพาตัวเองขึ้นมาได้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งแค่แบบห้าสิบโลก็ภูมิใจแล้วเราคราวนี้เราก็เลยอยากจะปลดล็อกว่าเฮ้ยถ้าเป็นร้อยล่ะจะเป็นยังไงจริงๆมันสุดที่ร้อยหกสิบโลแต่ว่าผมคิดว่าถ้าร้อยจบผมคิดว่าพอแล้ว
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
นี่ต้องเตรียมร่างกายตัวเองไงบ้างพอแบบเรา
อ๋อ
ก็ทุกวันนี้ก็พยายามวิ่งวิ่งทุกวันวันละยี่สิบโลเป็นอย่างน้อย
ร้อย
แล้วก็มีแบบ bodyweight บ้าง bodyweight บ้าง แล้วก็ปั่นจักรยานผสมสลับกันกับยืดเหยียดครับ
โอ้แสดงว่าเราก็เตรียมตัวหนักอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเหลือแค่สองเดือนหลักๆ เพราะว่าก่อนนั้นที่ผมสมัครไปมันมันมีเวลาแค่สองเดือนครึ่งแต่ตอนนี้มันเหลือประมาณสองเดือนละ
อืม
เพราะจะแข่งสิงหาวันที่แปดวันที่เก้า
อ่าอ่า
ใช่ครับ
กลัวไหมว่าวิ่งวิ่งอยู่ใจอะมันไปนะแต่ขามันไม่ไหวแล้ว
เคยเป็นโอ้ตอนนั้นตอนห้าสิบโลนี่ขาทรุดเลยอะไรเงี้ยก็ก็พยายามเลยนะครับให้ให้แบบโภชนาการให้ดีแล้วก็นอนพักผ่อนให้เยอะแล้วก็คือช่วงนี้คือเราแบบเก็บตัวมากคือแบบ
ร่างกายไม่ไป เออร่างกายไม่ไป อ่า
อ่า
introvert เหมือนกันแบบทำอะไรคือแบบเรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไรตื่นมาทุกวันเราเราต้องทำอะไร
อืม
พยายามใช้ชีวิตว่าแบบถ้าอนาคตเราอยากเป็นยังไงเราทำตอนเนี้ยวันเนี้ยให้ดีก่อนแล้วอนาคตมันจะกำหนดตัวเอง
กลายว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบมีวินัยเป๊ะๆเลย
อ่า
ค่อนข้างนะพี่นี่เป็นไงกล้าพูดไหม
นี่
เฮ้ย
ค่อน
เออ
จริงจังเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้เออ
เออจริงจังค่อนข้างจริงจังเพราะไม่งั้นชีวิตเราก็จะแบบเหมือนเดิมอย่างดื่มอะไรเงี้ยผมก็
น่าเชื่อถือ
ไม่ไม่ดื่มเลยแทบจะแบบไม่ดื่มเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยอะเอาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอ
ลดละ อ๋อ
เรียกว่าตัวเองเปลี่ยนไปตั้งแต่บวชใช่ป่ะ
เปอร์
ด้วยด้วยด้วยตั้งแต่คุณพ่อตั้งแต่บวชด้วยอะไรด้วยเงี้ย
ที่เคยเล่าให้ฟัง
อ่า
เพราะรู้สึกว่าชีวิตเราแบบถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรแบบใหม่ๆหรือว่าฝืนตัวเองอะชีวิตเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนชีวิตคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเกิด
อ่า
อืม
เราไม่ลองเปลี่ยนดูมันก็จะไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็เลยอยากลองดูครับ
อืม
แต่พอ
โตขึ้นด้วยด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยด้วย
อ่า อ่ะอย่างบอกว่าดื่มเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมร่างกงร่างกาย
ดีขึ้นมากเลยครับคือไม่ได้บังคับให้ใครไม่ดื่มแต่ว่ารู้สึกว่าพอผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันดีกับชีวิตผมมาก
จิตใจ อ่า อืม
อืม
มีวินัยมีสติตื่นอ่าแบบสวดมนต์ถ้าเรามีโอกาสก็ตอนเช้าตื่นมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้คือพูดจริงนะไม่ได้แบบว่าสร้างภาพนะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ทำเองจริงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้นมันรู้ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรให้กับตัวเองเราต้องทำอะไรกับชีวิตเราและในอนาคตเราจะต้องทำอะไรต่อไป
อืม อืม ถามถามในฐานะนักวิ่งอย่างล่าสุดมันมีข่าวที่เขาแบบผู้จัดมันโกงเนาะมันเป็นงานวิ่งทิปแบบพี่ฟอยเอออะไรเงี้ยเรา
เทงาน
อืม
ถ้าสมมติว่าเราเป็นนักวิ่งแล้วเราไปเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราจะ
เจอเหตุการณ์แบบนั้น เรายังไง
มันจะมีความแบบยังไงดีเออ
รู้สึกยังไงบ้าง คนที่รักวิ่งอะรักการ
คือคือมันก็มีหลายงานคือผมก็เคยโดนตอนนั้นมาแบบมีแต่ว่ามันน้ำท่วมครับแล้วมันไปไม่ได้เขาก็เลยเขาก็เลยแบบตอนแรกเขาจะไม่
จริงเหรอ
refund ไม่คืนเงินแต่สุดท้ายแล้วเขาเหมือนประชุมไปประชุมมาก็คือมีสอง
เออ
choice คือคืนเงินกับไม่คืนเงินแต่ว่าปีต่อไปสามารถสมัครได้เลยแบบ access fee อะไรเงี้ยแต่ว่าค่าสมัครก็จะแพงขึ้นแต่ว่าคุณได้โควต้าเข้าไปแข่งเลยอะไรเงี้ย
เจองานหน้าอ๋อ อืม อ๋อ
ผมรู้สึกว่าก็มันก็ต้องดูดีๆว่าว่าผู้จัดเป็นแบบเป็นเจ้าไหนเป็นเจ้าประจำหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเจ้าใหม่มาก็อาจจะให้เขาจัดสักปีสองปีก่อนไหมแล้วค่อยแบบค่อยไปลงอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าเราต้องต้องแบบว่าอยู่ในวงการแล้วก็รู้ประมาณนึงว่าใครเป็นคนจัดอะไร
ต้องเช็ค
เออเออ
ขนาดนั้น
ประวัติ
เรามีวิธียังไงพี่ฟอยเพราะว่าบางคนมือ
ใช่ก็ต้อง
ไม่
ใหม่อยากลองไงอยากตาม
ครับ
อยากไปวิ่งแต่เขาก็ไม่รู้ว่าต้องเช็คยังไง
เลยอ่ะเออ
ก็คืออาจจะดูจากแบบจากฐานแบบบริษัทก่อนก็ได้ว่าสมมติบริษัทเนี้ยเขาเขาเคยจัดงานวิ่งมาแล้วกี่งานถ้าเกิดไม่เคยจัดเลยแต่อยากวิ่งจริงผมก็แบบก็อย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าเพราะว่าเงินบางทีช่วงนี้งานวิ่งแล้วยิ่งสมัคร trail แบบโอ้โหบางทีห้าพันเจ็ดพันอะไรเงี้ยแพงนะแพงมากครึ่งหมื่นนะวิ่งอุปกรณ์อีกค่ารองเท้าอีกค่าเดินทางอีกรวมๆไปก็แบบเป็นหมื่นนะครับ
ไหนจะค่าที่พักค่าเดินทางอีก เออค่าเดินทางเออ
เรามองว่าการที่เขามาเทแบบเนี้ยมันมันแบบมันส่งผลอะไรต่อแบบผู้วิ่งเออ
กับเออ วงการแบบการวิ่งอ่ะเพราะว่าคน
วงการวิ่งของเราไหมหรือว่ามันเจอบ่อยแหละวงการนี้
คือถ้าเกิดว่ามองมันแบบคือเขาอาจจะทำเพราะธุรกิจอยากได้เงินอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเกิดนักวิ่งจริงผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแค่อยากจะวิ่งอ่ะมันก็ไม่ต้องไปลงก็ได้คือคุณแค่วิ่งทุกวันหรือว่า
วิ่งที่ไหนก็ได้
อ๋อวิ่งที่ไหนก็ได
อยากจะไปอยากจะไปวิ่ง้ก็คือก็วิ่งก็แค่วิ่งอย่างเงี้ยเขาเขาคงไม่ได้มองว่าแบบเอาเงินฉันคืนมาฉันจะฟ้องอะไรเงี้ยคงจะไม่
อืม
เออ
ขนาดนั้นเพราะว่าคือผมไม่รู้ว่ามันรายการไหนฮะโทษที
ที่สวนสวนหลวงปะที่สวนหลวง
เออที่ล่าสุดที่พี่
หลวง
เออ
ต้าพี่ต้าเขาเป็นพิธีกรด้วย
อ๋อ
ที่
ผม
ไปรัน
สวนหลวงเออที่สวนหลวง
โหไม่ได้ไม่ได้ตามเพราะตอนนี้งานวิ่งกิจกรรมมันเยอะมาก
ไม่เพราะเหตุการณ์ล่าสุด
เออ
กิจกรรมมันเยอะจนเนี่ยมันจะมีพวกมิจฉาชีพที่อาจ
จ้า
อ่า
จะแบบเข้ามาแล้วทำเป็นแบบเฮ้ยงานใหญ่จัดใหญ่อะไรเงี้ยครับเพราะตอนนี้กระแสมันมาจริงๆกระแสวิ่ง run club อะไรมาเยอะจริง
อืมก็เลยอยากให้แบบแชร์วิธีไง
แนะนำแชร์
ๆก็เนี่ยดูดู
เออ
หน่อย
ดูดูเจ้าใหญ่ๆหรือไม่ก็เข้าไปดูใน Facebook ลองโพสต์ถามก็ได้รู้จักใครลงบ้างไหมครับอะไรเงี้ยน่าเชื่อถือไหมครับอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะเช็คที่จะถามเพราะว่าเราเป็นคนจ่ายตังค์ไปวิ่ง
อ่า อืม
อืมแต่เราเคยเจอแค่เคสเดียวเนาะ
ผมเคยเจอแต่อันเนี้ยเป็นเป็นเจ้าที่ดีแล้วเขาก็คืนเงินให้ผมเพราะผมเพราะปีต่อไปผมอาจจะแบบไม่คิวไม่ได้ไปแข่งอะไรเงี้ยครับก็เอาคืนเงินเขาก็คืนเงินให้ครับ
อ่า อ่า
อืม